สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีธนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ จะมาทำ ในคลิป <laughs> เดี๋ยวนะจำหัวข้อคำสาบานของคุณในอดีตชาตินะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเคยสาบานอะไรกับใครไว้ หรือว่ามีคำแช่งหรือคำสาบานจากใครหรือเปล่า หรือเราไปสาบานกับใครไว้หรือเปล่าเนาะบางทีเราก็ไม่รู้นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าการอ่านดวงตัวนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงแบบกว้างๆนะคะ ดวงทั่วๆไปไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ไม่เจาะจงตัวคุณด้วยนะคะ คือนีน่าจะดูดวงแบบลักษณะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะเป็นการอ่านดวงแบบหลายๆคนบนโลกใบนี้หลายแสนคนหลายล้านคน เพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งเหมารวมว่าเป็นดวงของตัวเองนะคะ ต้องเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงแบบฟังแบบมีสตินะคะ แล้วก็การอ่านดวงของนีน่าเป็นการอ่านดวงโดยใช้ญาณบารมีของครูอาจารย์ ขอเน้นคำว่าญาณบารมีของครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะอ่านมากกว่าคำว่าหน้าไพ่ด้วยนะคะ ในส่วนหนึ่งนะ ใช้วิจารณญาณแล้วก็มีสติในการฟังด้วยนะคะ ถ้าใครจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot online.com ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นพิเศษนะคะ ก็แอดนีน่าทาโร่เข้ามาได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวขอขยับนิดนึง ขอขอบพระคุณก่อน ขอขอบพระคุณลูกศิษย์ก่อนนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานให้นีน่าด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าคอมเมนต์ของคุณนะคะ เป็นคำอวยพรดีๆเข้ามานีน่าก็ขอให้คำ อวยพรของคุณนั้นนะคะ ส่งผล ไปถึงตัวคุณด้วย ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆดีๆในชีวิตด้วย แต่ถ้าเป็นลักษณะกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเป็นคอมเมนต์ที่ติดลบ คิดแต่เรื่องร้ายๆให้คนอื่น หรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นคอมเมนต์ลักษณะที่แบบ ไม่ให้เกียรติอาชีพคนอื่นนะคะ กรุณา ให้เกียรติอาชีพของคนอื่นด้วย โอเคนะ นีน่ามองว่าถ้าคุณไม่ให้เกียรติอาชีพของตัวของคนอื่น ก็ไม่มีใครให้เกียรติอาชีพของตัวคุณเองเหมือนกัน หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณไม่ให้เกียรติอาชีพของคนอื่นก็เท่ากับว่าคุณไม่ให้เกียรติอาชีพของตัวเองเหมือนกันเนาะ หรืออาจจะมีเป็นลักษณะเหมือนแบบคนกลุ่มเนี้ยนีน่าเข้าใจนะว่า เขาอาจจะเป็นลักษณะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าไงอะมองลบแต่เรื่องของคนอื่น หรืออาจจะแบบเจอแต่เรื่องร้ายๆในชีวิตเขาเลยได้ติดภาพคำว่าลบๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พยายามเข้าใจพวกคุณอยู่เนาะ คนที่แบบหมายถึงกลุ่มที่ คิดลบนะ โอเค ถ้าคิดว่าการอ่านดวงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคุณไม่ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็แค่กดออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องฟังไม่ต้องมีดราม่านะคะ อ่ะ อะไรนี่เดี๋ยวนะ ขอดูพลังงานของคุณนะ พลังงานของคุณใบแรกเนี่ยนะคะ 2ใบเนี่ยนะคะ นีน่ามองว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยมันอยู่ไกลจังเลย เดี๋ยวนะคะ คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน คอยอุปถัมภ์กันอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณไม่เคยขาดความสุข คุณไม่เคยขาดแม้กระทั่งคำว่า คนในครอบครัว แต่ทำไมตัวของคุณอะบางทีบางมุมน่ะ มันเหมือนกับว่า กลับด้าน เหมือนเป็นเหรียญสองด้านกลับด้าน บางคนน่ะอยู่คนเดียวอยู่แบบสันโดษไม่มีใครอยู่แบบเหงาๆเหมือนกับลักษณะเป็นแบบว่าอยู่บนภูเขาที่แบบอยู่ในที่สูง มันดูเปลี่ยวๆมันดูเหมือนกับว่าขาดความรักขาดชีวิตคู่ ขาดคนไร้ข้างกาย เหมือนจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย แต่คนบางกลุ่มนะคะ บางมุมนะคะ บางคนที่น่าเห็นภาพคือแบบบางคนเนี่ยของชาวราศีธนูเนี่ย เจอแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น มันเป็นได้แบบเหมือนเหรียญสองด้านนะคะ โอเค อันนี้คือตัวตนของคุณนะ ทีนี้ขอดู คำสาบานคุณนะคะ ในอดีตชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ Wheel of Fortune นะคะ10เหรียญนะคะ Queen of Queen ถือไม้เท้า 8ไม้เท้านะคะ Queen ถือดาบ 9เหรียญนะคะ King ถือเหรียญนะคะ 7ถ้วย 8ถ้วย แล้วก็10ถ้วย ซึ่งนีน่ามองว่าชาวราศีธนูนะในอดีตชาตินะของคุณนะดูดีนะ ดู perfect มากๆ แล้วก็เหมือนไม่มีคำสาบานอะไรกับใครไว้ หรือไม่มีคำสาปแช่งอะไรกับใครไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ คุณเคยเกิดเป็นใครในอดีตชาติ เคยเกิดเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เดี๋ยว ทำไม คุณน่าจะเคยวนเวียนกลับมา บนโลกมนุษย์เนี่ยค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลายรอบอะคือมันก็มีแบบทุกคนแหละคงเกิดแบบคงจะเกิดมาบนโลกมนุษย์เนี่ยหลายรอบแหละเนาะนี่น่าเข้าใจว่าเป็นแบบนี้แหละมันไม่แปลกหรอกใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว เคยเกิดเป็นใครต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะคุณเคยเกิดเป็นผู้ชาย ในอดีตชาติของคุณเคยเกิดเป็นผู้ชายเกิดขึ้นคุณเคยเกิดในสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ คุณเคยเกิดในสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็คุณเคยเกิดเป็นลูกหลานขององค์พระยาครุฑด้วยแล้วก็ยังเคยวนกลับมาเป็นลูกหลานขององค์พ่อปู่พญานาคด้วยนะคะ พ่อปู่พญานาค เป็นแบบนี้คุณวนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะคะแต่ในชาติที่คุณเกิดเนี่ยที่น่าเห็นภาพเนี่ยคือใกล้ที่สุดเลยก็คือในสมัยขององค์พระเจ้าตากสินมหาราชน่าจะเป็นกรุงธนบุรีเนาะเป็นผู้ชายคุณเป็นคนที่มี ตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างสูงมาก เป็นบุคคลที่เรียกว่าดูเป็นผู้นำเป็นบุคลิกแบบดูผู้นำเป็นคนที่มีความหนักแน่นเป็นคนที่ดูมีความมั่นคงมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินขยันทำงานแล้วก็ คือ เพราะว่าที่นี่น่าเห็นภาพน่ะ คือถ้าพูดถึงใน part ปัจจุบันของคุณน่ะ ตัวของคุณน่ะค่อนข้างโดดเด่นกับคำว่าชาวต่างชาติ หรืออาจจะหมายถึงว่า คุณอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าดวงคุณอาจจะแบบต้องไปอยู่ไกลถึงต่างประเทศ ไม่ได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าการมีชีวิตคู่เป็นชาวต่างชาติแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ที่นี่น่าเห็นภาพของในอดีตของคุณน่ะ เป็นผู้ชายแล้วก็ คุณรวยมากเลยนะ คุณมีเงินเยอะมากแล้วก็ เฮ้ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ดวงของคุณเนี่ย เกิดในยุคของท่านในสมัยของท่าน และคุณมีตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงมากๆ เป็นเหมือนเป็นข้าราชการที่ตำแหน่งที่สูง เป็นถึงขั้นแบบ เจ้าขุนมูลนายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบนี้เลย คุณมี ที่ดินอสังหา มีบ้านเรือนเยอะแยะมากมาย มีเงินเยอะมากมาย เป็นกอบเป็นกำ มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าคุณเป็นคนขยันหน้าที่การงานคุณก็ดีมั่นคงมากๆ ที่น่าเห็นภาพนะคะ แล้วก็ตัวของคุณนะ เรื่องของโรคสุขภาพนะที่นี่น่าคิดว่าคุณน่าจะมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคกระเพาะลำไส้ กระเพาะลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะ กระเพาะลำไส้ไม่ค่อยดี ถามว่าคุณมีคำสาบานกับใครไว้ไหม คุณมีครอบครัว คุณเป็นผู้ชายที่รู้สึกว่า perfect มากๆ คุณมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเยอะแยะ คือไม่ใช่เยอะแยะ คุณมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆ มีภรรยา มีลูก มันเป็นเหมือนลักษณะแบบว่าคุณรักครอบครัวคุณมาก แล้วก็เหมือนแบบว่า เหมือนมีคำพูดว่าแบบอยากจะกลับมาเกิด อยากจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับครอบครัวนี้ อะไรประมาณนี้ ทำนองนี้นะคะ ขอดูว่าคนรักของคุณเนาะ ขอดูว่า คุณเนี่ย เคยสาบานกับคนรักของคุณไว้ว่ายังไงเนาะ มีคำสาบานกับคนรักของคุณไหม ไม่มีอ่ะ คุณไม่ได้สาบานอะไรกับใครไว้ ไม่ได้ไปให้คำมั่นสัญญาอะไรกับใครไว้ ไม่ได้ไปแช่งใครไว้ด้วย ไม่มีคำสาบานอะไรกับใครไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรผูกมัดคุณไว้ด้วยนะคะ โอเค ถือว่าดีนะ ที่คุณไม่ไปสาบานอะไรกับใครไว้ ขอดูว่า คนรักของคุณล่ะ เขามีสาบานอะไรกับคุณไว้หรือเปล่านะ คุณค่อนข้างดูแลพวกเขาดีอะ ดูแลพวกเขาดีนะคะ โอเค ขอดู เขาสาบานหรือแช่งอะไรคุณไว้ไหม ไม่มีอ่ะ ไม่มี เขาคนรักของคุณอะที่น่าเห็นภาพอะ คือเขาเป็นลักษณะเหมือนแบบว่า ดูแลคุณดี เป็นคนในครอบครัวดูแลคุณดี แล้วก็ แต่เป็นลักษณะเหมือนบุคลิกที่แบบว่าเป็นผู้หญิงที่ดูแบบดูเก่งอะ ดูเก่งแล้วก็สามารถเอาชนะใจคุณได้ สามารถควบคุมตัวคุณได้ ให้แบบว่าอยู่ภายใต้การแบบ ดูแลของเขาได้ดีอะไรประมาณเนี้ย น่าเห็นเป็นแบบนี้นะแล้วก็คุณเองก็ยอมให้กับครอบครัวคุณมากคุณยอมให้กับภรรยาของคุณมาตลอดยอมให้ลูกของคุณมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะว่าอะไรยังไงคุณก็ยอมให้หมดเลยนะตัวของธนูอ่ะ โอเค ไม่มีคำสาบานไม่มีคำแช่งอะไรกันทั้งนั้นนะคะในอดีตชาติของคุณนะอันนี้คือนีน่าเห็นเป็นภาพแค่ part เดียวของคุณนะคะในสมัยขององค์พระเจ้าตากสินมหาราชนะ ที่เป็นอดีตที่ใกล้ที่สุดในตัวของคุณในยุคปัจจุบันนะคะขอดูว่าการกระทำของคุณในชาติภพที่นีน่าเห็นภาพเนี่ยส่งผลอะไรให้คุณไหมในชาตินี้นะคะในปี64นะไม่ใช่ชาตินี้หมายถึงว่าส่งผลอะไรให้คุณต้องแบบเจอวิบากกรรมอะไรไหมนะคะในปี64นะขอดูกินน้ำแป๊บนึง กินโอเลี้ยง จนจะหมดละ <laughs> กินโอเลี้ยงเดี๋ยวเสร็จจากกินโอเลี้ยงเสร็จจากทำงานนี้เสร็จก็จะแบบ ไปอัดคลิปอื่นต่ออีก อัดคลิปนี่คือไปทำอีกช่องหนึ่งนะช่องกินเที่ยวช่องกินช่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ ขอดูก่อนนะ ว่าคำการกระทำของคุณนะคะในสมัยยุคนั้นนะคะตอนนี้คือคุณ ได้เขาเรียกว่าไงคือแบบปี64เนี่ย การเงินการงานของคุณเป็นยังไงบ้างสุขภาพความรักของคุณเนาะขอดูการเงินของคุณก่อนนะ การเงินของคุณเป็นยังไงบ้างของปีนี้ การเงินของคุณนะปี64น่ะถือว่าดีนะ ถือว่าดีแต่ว่า มันดีของนีน่าที่เนี่ยคือนีน่าเห็นเป็นภาพเหมือนกับว่า เหมือนกับคุณน่ะทำธุรกิจไซส์ใหญ่ เงินของคุณมันหลักพันล้าน ร้อยล้านพันล้าน หน่วยสิบ หน่วยสิบร้อยหลักร้อยล้าน หลักร้อยล้านแต่มันเหมือนกับว่าไม่รอด มันเป็นลักษณะที่แบบว่า มัน เหมือนกับว่ามีภาพของแบบเหมือนถูกฟ้องล้มละลายเหมือนถูกฟ้องล้มละลายอ่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ การเงินของคุณนะ ถูกฟ้องล้มละลายจากคำว่าคนที่ใกล้ตัวคุณ ทำให้คุณเป็นทำให้คุณต้องถูกฟ้องล้มละลายคนใกล้ตัวนี่หมายถึงคนรักของคุณสามีภรรยาของคุณเนี่ยที่เขานำเรื่องราวบางอย่างทำให้คุณต้องเผชิญเรื่องแบบนี้นะคะ การเงินของคุณน่ะจริงๆอ่ะควรจะแบบดีกว่านี้เพราะว่าคุณเป็นคนที่ขยันทำงานหาเงินเก่งมากๆแล้วคุณก็มีรายได้เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเดือนละเป็นแสนเดือนละเป็นล้านเดือนละ30ล้าน40ล้านแต่ไม่รู้ว่าคุณใช้เงินแบบไหนหรือยังไงหรืออาจจะหมายถึงว่าคุณมีหนี้แบบไหนยังไงที่ทำให้คุณต้องกลายแบบถูกฟ้องล้มละลายได้นะคะอันนี้คือของชาวราศีธนูนะคุณเคยการเงินดีบางคนบอกว่าไม่ได้รวยถึงขนาดร้อยล้านพันล้านนะคะอาจารย์แค่แบบพอมีพอกินพอใช้ถ้าเกิดว่าพอกินพอมีพอใช้ของคุณนะคะทีน่ามองว่าบางคนบางกลุ่มน่ะ ที่เป็นอาชีพแบบทั่วไป เป็นพนักงานประจำหรือเป็นพนักงานบริษัทอะไรหรืออะไรก็ตามหรือทำธุรกิจส่วนตัวนี่น่ามองว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณจะเหมาะมากกว่าหรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นพนักงานประจำจะเหมาะมากกว่าถ้าจะเป็นแบบรัฐราชการเนี่ยคือไม่ค่อยเหมาะกับคุณหรอกนะคะ แต่งานของคุณหรือเงินของคุณอะไม่ใช่ถึงงานแต่ถ้าเป็นการเงินของคุณเนี่ยนี่น่ามองว่าปี64การเงินของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูมันแย่ๆยังไงไม่รู้มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ดั่งใจอะ แบบเป็นลักษณะแบบว่าเข้ามาเยอะก็ออกเยอะอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีเหลือให้เก็บแล้วประมาณเนี้ย การเงินของคุณมัน คุณถูกฟ้องจริงๆนะ บางคนอะถูกฟ้องมีคดีความเรื่องเงิน บางคนถูกฟ้องมีคดีความเรื่องเงินบางคนถูกฟ้องคดีความเรื่องรถ เกิดจากผู้ชายคนนึงเนี่ยนำปัญหาคดีความเรื่องรถมาให้คุณเกิดจากผู้ชายคนเนี้ยนำปัญหาเรื่องของคดีความเรื่องเงินมาให้คุณนะคะ เป็นประมาณนี้นะ การเงินของคุณนะคะ ส่วนเรื่องของการงานของคุณเป็นยังไงบ้าง ปี64การงานของคุณน่ะมีเข้ามาเรื่อยๆมีคนมาชักชวนให้คุณเข้าทำงานร่วมเป็นหุ้นส่วนบ้างไม่ต่ำกว่า2คน3คนเข้ามาคนพวกนี้เขาเป็นกัลยาณมิตรกับคุณเขาพยายามช่วยเหลือคุณมาตลอดพยายาม support คุณหรือพยายามเป็นแบบ ชักนำให้คุณไปในทิศทางที่ดีแล้วก็การงานของคุณที่น่ามองว่าคือคุณอาจจะมีโชคจากเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะมีโชคจากเจ้านายลูกน้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะงานของคุณค่อนข้างดีนะ3 เม็ด3ถ้วย งานดี มีเขาเรียกว่าเงินเข้ามาเรื่อยๆอาจจะแบบไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ไม่ใช่เงินก้อนโตเป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่คุณรู้สึกว่ามีความสุขนะคะกับการทำงานกับการหาเงินตัวนี้นะค่อนข้างดีนะค่อนข้างแบบงานที่คุณทำตอนนี้นี่น่ามองว่าเป็นงานที่ถูกโฉลกกับคุณมากๆ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะมันเป็นลักษณะแบบว่า งานที่นีน่าเห็นภาพอะ ที่มันถูกโฉลกอะ คือมันเป็นงานที่แบบว่า เกี่ยวกับ การทำงานแบบเป็นลักษณะเป็นเหมือนงานประจำเป็นลูกจ้างเป็นงานประจำอะไรแบบเนี้ยเป็นการทำงานที่แบบเหมือนตัวคุณเนี่ยทำงานเป็นการทำงานแบบว่าเป็นงานแบบเกี่ยวกับคนในครอบครัวเหมือนแบบว่าเราไปช่วยคนในครอบครัวช่วยคนในครอบครัวบริหารงานอย่างเงี้ยเป็นงานประมาณนี้เลย เป็นธุรกิจของคนในครอบครัวเป็นธุรกิจของคนในครอบครัวนะคะเป็นแบบนี้นะโอเค งานดีอยู่นะ ถือว่าดีอ่ะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆพอสมควรนะคะอาจจะแบบไม่ค่อยมีเก็บก็ได้นะราศีธนูนะช่วงเวลาดังกล่าวนะ โอเคขอดูเรื่องของสุขภาพของคุณบ้างนะคะเป็นยังไงบ้าง สุขภาพของชาวราศีธนูนะ ของปี64สุขภาพของคุณเป็นยังไง สุขภาพของคุณให้ระวังโรคภูมิแพ้นะ ระวังโรคภูมิแพ้ ภูมิแพ้อากาศ ภูมิแพ้น้ำ หมายถึงว่า ภูมิแพ้น้ำเนี่ยจะหมายถึงแบบ สมมติว่าเป็นเล่นน้ำแล้วแบบเป็นผื่นแพ้น้ำอะไรเงี้ยนะคะ หรือเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับอาหารทะเล เป็นภูมิแพ้ดอกไม้เกสรดอกไม้ ภูมิแพ้อากาศอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดเลยนะ ฝุ่นละอองอะไรเงี้ย แพ้ขนสัตว์ ระวังโรคภูมิแพ้พวกนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกับตัวคุณนะคะ ในปี 64 นะ ถ้าโรคกระเพาะลำไส้เนี่ย น่าจะเป็นโรคประจำตัว คือแบบเขาเรียกว่าเป็นตลอดเลยนะคะ <laughs> โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของความรัก คนมีคู่แล้วก็คนโสดเนาะ ขอดูคนมีคู่ก่อนนะ ความรักของคนมีคู่เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของคนมีคู่นะ ความรักของคนมีคู่ นีน่ามองว่าตอนนี้คุณน่ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ฝั่ง คนรักของคุณน่ะ เขาน่าจะดูมีปัญหา ขอแยกทางกับคุณ ไม่ได้อยู่กับคุณ เพราะว่าไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเลย อุ๊ย <laughs> ฮะ ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลย เขาน่าจะเป็นฝ่ายไปจากคุณ คนมีคู่นะ คนมีคู่ หมายถึงว่า อยู่กินด้วยกันเป็นผัวเมีย แต่มันดูในสถานะดูแบบว่ามันดูอึมครึมดูแบบดูเครียดๆดูเศร้าๆ ดูเหมือนคนสิ้นหวัง เหมือนคนมีความทุกข์คนอมทุกข์อ่ะ เหมือนคนอมทุกข์ อยู่ตลอดเวลา แล้วมันเป็นภาพเหมือนกับว่าคนที่คุณรักน่ะเขาไม่ได้อยู่กับคุณ เขาหันหลังให้คุณ เขาแบบหอบกระเป๋าหิ้วกระเป๋าหนีคุณไป เขาหันหลังให้อ่ะ เหมือนแบบว่าไปแล้วแบบไม่รู้จะมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเขาขอแยกทางคุณน่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ คนมีคู่นะ ความรักไม่ค่อยแฮปปี้นะคะ ให้ลองนิดนึงนะคะ คนรักของคุณนะ ชาวราศีธนู เพราะว่าที่น่าเห็นภาพเนี่ย ที่เขาไปเนี่ย เขาไม่ได้ไปเพราะตัวของเขาเอง แต่มันเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับว่าไปเพราะถูกให้ไป สั่งให้ไป คำว่าสั่งให้ไปเนี่ย หนึ่ง ไปเพราะคำว่า โดนของคุณใส่มนต์ดำ เรียกให้ไป นี่น่าเห็นเป็นภาพแบบนี้นะ คือโดนอาถรรพ์ โดนอาถรรพ์ โดน เขาเรียกว่าไงอะโดนของได้ง่าย โดนอาถรรพ์ โดนผีป่าช้าเก่า โดนเจ้าที่แรงอะไรแบบนี้นะคะ ดึงให้เขาไป เขาไม่ได้ไปเพราะตัวของเขาเอง เขาไม่ไปเพราะแบบมีสติในการไป แต่เขาไปในลักษณะที่แบบไม่มีสติไปนะ โอเค อันนี้คือคนมีคู่เนาะ ขอดูคนโสดสถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ มีคู่เขาไหมคนโสดนะ คนโสดยังไม่มีนะ ยังไม่คู่ยังไม่มา ปี 64 ยังคงเป็นโสดต่อไป อาจจะเป็นเพราะว่า 1 คุณอาจจะแบบเคยเจ็บปวดกับคำว่าความรักมาก่อน เลยทำให้คุณไม่เปิดใจที่จะรักใครอีกครั้ง คุณมองว่าความรักตอนเนี้ยมันค่อนข้างแบบย่ำแย่กับคุณ คุณเลยไม่เปิดใจใครเลย ไม่คิดอยากจะมีใครด้วยซ้ำนะคะ มองว่าเป็นแบบนี้นะ คนสถานะคนโสดนะ อีกนานทีเดียวถึงจะมีคู่เข้ามานะคะ ตอนเนี้ยคุณปิดกั้นตัวเองอยู่ ปิดกั้นตัวเองอยู่มาเป็นปีแล้วแหละ ไม่เปิดใจใครเลย ใครเข้ามาก็คือไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ต้องการใครตอนเนี้ย ฉันยังไม่อยากคิดถึงใครเลยประมาณนี้นะคะ เพราะคุณมีเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียคนรักของคุณ เลยทำให้คุณปิดใจที่อยากจะแบบไม่อยากเอาใครและไม่อยากจะมีใคร อันนี้คือคนโสดนะ ยังคงโสดต่อไปนะคะ กลุ่มของคนโสดสถานะไม่ชัดเจน แต่คนโสดบางคนก็คือว่า โสดแบบบางคนเนี่ยคือแบบไม่ได้ผิดหวังเรื่องของความรัก แต่คุณไม่เปิดใจให้นั่นเองแหละ ไม่เปิดใจ คุณอาจจะแบบรอ คุณแค่อาจจะรอคนเก่ากลับมาแค่นั้นเอง คุณเลยไม่เปิดใจรับใครแค่นั้นเองนะ คนโสดนะคะ แต่ถามว่ามีคู่ไหมมี คุณแค่รอคนเก่ากลับมาแค่นั้นเองนะ ยังคงคิดถึงคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเรื่องราวของชาวราศีธนูนะคะ นี่นะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอทิ้งท้ายก็คือว่า มารักษาความดีนะคะ รักษาศีลให้ครบ5ข้อ มันจะช่วยเป็นเกราะป้องกันให้คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้นะคะ ไม่มีใครสามารถทำอันตรายคุณได้ ต่อให้คุณต้องเจอเรื่องของคุณไสยมนต์อะไรก็ตาม พวกเขาอะทำอะไรคุณไม่ได้หรอก ถึงจะมาแล้วก็คือแบบ เอาของมาใส่คุณยังไงก็ตาม บอกเลยว่าคนพวกเนี้ย หรืออาจจะเจอแบบลักษณะที่แบบว่าแช่งหรือด่าคุณเลยก็ตาม หรือมีคอมเมนต์อะไรไม่แย่อะไรก็ตาม คนพวกเนี้ย คำพวกเนี้ยมันจะสะท้อนย้อนกลับไป เป็นเหมือนลูกศรย้อนกลับไป ยิงตัวของเขาเอง นะคะ เพราะฉะนั้นคุณหนักแน่นแล้วก็ รักษาศีลให้ครบ5ข้อ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ของชาวราศีธนูนี่น่ามั่นใจว่าคุณทำได้แล้วก็ผ่านวิกฤตเรื่องนี้ไปได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะ รักษาตัวช่วงโควิดกันด้วยนะคะ ขอ <laughs> ขอบคุณสวัสดีค่ะ โอเค หิวข้าวละ บ๊ายบาย